สวัสดีครับอยู่กับผมเป้เฮ้ยในช่องก๊อกก๊อกก๊อก story วันนี้ผมมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยตอนที่ผมบวชเป็นพระที่วัดแห่งหนึ่ง ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยสอบถามเรื่องราวต่างๆของวัดนี้จนผมได้เรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมต้องขนลุกซู่ไปทั้งตัว เรื่องราวจากหลวงตาท่านหนึ่งท่านเล่าให้ผมฟังว่า ยายเมี้ยน ย้อนกลับไปเมื่อสี่สิบปีที่แล้ววัดแห่งหนึ่งสร้างขึ้นติดกับชายทะเลกุฏิพระสร้างขึ้นจากไม้สมัยนั้นยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่โบสถ์และเมรุเผาศพก็ยังไม่มีชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่ได้มีเงินทองมาบริจาคกันนานเข้านานเข้าผู้คนก็เริ่มมาอาศัยอยู่กันเยอะมากขึ้นเวลาผู้คนล้มป่วยและก็ตายกันเป็นจำนวนมากศพบางรายต้องรอญาติบางรายที่ตายโหงก็มีความเชื่อกันว่าอีกหลายวันจึงจะเผาได้ จึงมีศพเป็นจำนวนมากสมัยนั้นพิธีศพการเผาศพยังเป็นแบบกองฟอนอยู่เลย โดยจะเผากันอย่างโจ่งแจ้ง ดูแล้วอุจจาตาเป็นยิ่งนัก และมีอีกหลายๆศพมัดด้วยห่อผ้าซ้อนทับกันอยู่เต็มท้ายวัดไปหมด วันหนึ่งสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านต้องสลดหดหู่มากไปกว่านั้นนั่นก็คือ น้ำทะเลที่ขึ้นสูงทำให้น้ำท่วมวัดเต็มไปหมด และน้ำแห้งมันก็ซัดเอาศพทั้งหมดลงไปด้วยทำให้มีเศษซากของศพเกยเต็มอยู่ที่ชายหาดท้ายวัด หลวงพ่อจึงสั่งให้ชาวบ้านช่วยกันนำชิ้นส่วนมารวมกันและทำพิธีเผาพร้อมๆกันทีเดียวเลย และความน่ากลัวมันก็เริ่มขึ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านแถวนั้นต่างลือกันให้แซด คนไหนออกไปจับปูจับปลาบริเวณท้ายวัดก็จะโดนผีหลอกกันแทบทุกราย บางคนไปไม่เจอแต่พอกลับไปถึงบ้านเทปูเทปลาออกมากลับกลายเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์ เรื่องนี้จึงแพร่กระจายไปทั้งหมู่บ้าน จึงมีคนทำป้ายไปปักไว้ที่ท้ายวัด ผีดุห้ามเข้า ในหมู่บ้านมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่ากำเป็นคนที่ชอบออกไปหาปูหาปลาในช่วงเวลากลางคืน และในคืนนั้นเอง กำได้เหลือไปเห็นยายเมียนที่กำลังเดินข้ามไปฝั่งท้ายวัดตรงที่ชาวบ้านเอาป้ายไปปักไว้ กำตะโกนร้องสุดเสียงว่ายายเมียนจะไปไหนนั่นน่ะ ไม่เห็นป้ายหรือเดี๋ยวก็โดนผีหลอกเอาหรอก แต่ยายเมียนไม่ได้มีท่าทีกลัวแต่อย่างใดแต่กลับตะโกนออกมาว่า ผีเผลอมีที่ไหนกันวะข้าไม่กลัวหรอกเว้ย มัวมาขี้ขลาดตาขาวยังเองข้าก็อดตายสิวะ คำพูดของยายเมียนทำให้ก่ำถึงกับอึ้งคนอุตส่าห์เตือนด้วยความหวังดีแต่กลับโดนว่าก่ำ จึงคิดในใจว่าถ้าเตือนแล้วไม่ฟังก็ขอให้เจอผีหลอกช็อกตายไปเลย หลังจากนั้นก่ำก็เจอยายเมียนที่กำลังเดินไปที่ท้ายวัดอีกเช่นเคยแต่คราวนี้ไม่ได้พูดอะไร แต่กลับแช่งยายเมียนอยู่ในใจว่าขอให้เจอผีสักทีเถอะคืนต่อมาคืนนี้ก่ำจะออกสายกว่าทุกคืนต้องรีบหน่อยเดี๋ยวน้ำขึ้นจะไม่ทันการ ในขณะที่ก่ำกำลังรีบเดินอยู่นั้น แสงจากตะเกียงก็กระทบกับใครบางคนที่กำลังวิ่งหนีอะไรมาสักอย่าง และกำลังตรงเข้ามาตรงเข้ามา ไม่นานก็เห็นชัดว่าเป็นยายเมียนที่วิ่งแตกตื่นตาเหลือกเหมือนคนที่ตกใจกับอะไรมาสักอย่าง ก่ำช่วยประคองยายเมียนพามานั่งพักและก็ถามยายเมียนว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้วิ่งตาตื่นมาแบบนี้ ยายเมียนพูดตะกุกตะกักอยู่หลายคำจนหลุดปากออกมาว่า ก็ข้าไปเจอผีที่ท้ายวัดมานะสิ ก่ำถึงกับสะดุ้งเมื่อได้ยินคำว่าผี ยังไงล่ะยายฉันเคยเตือนแล้วแต่ยายไม่เคยฟังฉันเลย จากนั้นจึงถามเรื่องราวทั้งหมดว่ายายเมียนไปเจออะไรมา ยายเมียนแกตั้งสติได้จึงเล่าให้ฟังว่า ช่วงที่แกไปหาปูอยู่นั้นที่ท้ายวัดตอนนั้นแกบอกว่าปูมันเยอะแยะมากมาย จึงจับเกือบเต็มตะข้องสักพักสายตาเหลือไปเห็นปูทะเลใหญ่ตัวหนึ่งคลานเข้าไปในรูแกใช้ตะขอล้วงเข้าไปไม่นานปลายตะขอก็ถูกงับจนเสียงดังจึงล้วงตะขอออกมาและก็เป็นปูทะเลตัวใหญ่จากนั้นยายเมียนก็มัดปูจนเสร็จกำลังจะใส่ตะข้องแต่ปรากฏว่ามันอยู่ห่างออกไปจากแกยายเมียนไม่ได้แปลกใจอะไรเดินเอาปูไปใส่ในตะข้องสักพักขณะที่กำลังจะชักตะขอออก แกได้ยินเสียงที่ปลายตะขอมันดังอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดังกว่าครั้งแรกในตอนนั้นยายเมียนคิดว่ายังมีปูเหลืออีกหนึ่งตัวด้วยความดีใจ แกจึงชักตะขอออกมาแต่ในขณะนั้นเองตอนที่แกกำลังจะล้วงตะขอออก ปรากฏว่าลมจากไหนก็ไม่รู้มันพัดแรงมากต้นไม้หลายต้นในละแวกนั้นถูกลมพัดยอดไม้แทบจะโน้มถึงพื้นดิน แต่เพียงแค่อึดใจเดียวลมที่พัดมันก็หายไปอย่างรวดเร็ว ยายเมียนถึงกับแปลกใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ตอนนั้นเองยายเมียนหันกลับไปจับปูต่อ พอแกชักตะขอออกมา ยายเมียนถึงกับหงายหลัง ตรงปลายตะขอมันมีหัวกะโหลกงับติดออกมาด้วย เสียงที่ตามจากหัวกะโหลกออกมานั้นทำให้ยายเมียนต้องตกใจสุดขีด อีเมียนมึงได้มากไหม ด้วยความตกใจมือไม้ตะเกียกตะกายไปปัดเอาตะข้องที่ใส่ปูล้มเทกระจัดกระจายออกมามันเป็นชิ้นส่วนกระดูกของคนตายทั้งนั้นเลย ยายเมียนหันไปรอบๆมีคนยืนอยู่เต็มชายหาดไปหมดแต่ลักษณะของคนเหล่านั้นไม่ได้มีสภาพร่างกายที่สมประกอบแต่อย่างใด บางก็หัวขาดบางคนแขนขาไม่มีเนื้อตัวเน่าเละไปหมด ยายเมียนแหกปากร้องวิ่งตะเกียกตะกายออกมาจากตรงนั้นจนมาเจอกับก่ำในที่สุด ตอนนั้นเองก่ำได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดสิ่งที่เคยสาปแช่งยายเมียนเอาไว้แต่พอมาเห็นสภาพในตอนนี้กลับกลายเป็นสงสารขึ้นมาแทน จากนั้นก็พยุงร่างของยายเมียนและพากลับไปที่บ้านของแก เดินไปได้ไม่นานสายตาเหลือไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอะไรสักอย่าง กำลังคลานคลืบเข้ามา แสงไฟจากตะเกียงสาดส่องเข้าไปใกล้ๆก็เห็นว่าเป็นตัวเงินตัวทองกำลังคลานเข้าไปในกระต๊อบหลังหนึ่ง กำเดินย่องตามตัวเงินตัวทองเข้าไปในกระต๊อบอย่างช้าๆโดยที่เรือมยายเมียนเอาไว้ พอไปถึงที่หน้ากระต๊อบรีบผลักประตูออกกำถึงกับสะดุ้งหยุดชะงักกลิ่นมันเหม็นเน่า โชยมาปะทะหน้าอย่างจังชวนสะอิดสะเอียนแทบจะอาเจียนออกมา พอเอาตะเกียงส่องดูถึงกับหงายหลังล้มลงกับพื้นสิ่งที่เห็นนั้นนั่นก็คือ สภาพศพที่เน่าเละดวงตาลึกโบทั้งสองข้างมีปูไต่ออกมาจากปากร่างกายกำลังถูกแทะกินจากตัวเงินตัวทองเป็นภาพที่ทำให้ถึงกับช็อกมือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูกในขณะนั้นยังไม่ทันหายตกใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเหมือนกำลังคลานเข้ามาในกระต๊อบ สิ่งที่ปรากฏ คุณพระช่วยร่างที่คลานอยู่นั้นมันคือยายเมียน ยายเมียน คลานผ่านหน้าของไอ้ก่ำไปอย่างช้าๆและก็คลานไปทับศพที่นอนแน่นิ่งในสภาพน่าสยดสยองอยู่อย่างนั้น ก่ำรู้ทันทีเลยว่าศพที่เน่าเละนั่นก็คือยายเมียน เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านแถวนั้นเห็นก่ำมานอนฟุบหมดสติอยู่ที่ศาลาวัดจึงเข้าไปเรียกเกิดอะไรขึ้นวะเอ็งเอ็งไปทำอะไรมาถึงได้มานอนที่นี่ พอได้สติ ก่ำได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดว่าตัวเองไปเจอกับอะไรมา ผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับชาวบ้านอีกหลายคนรีบมุ่งหน้าไปยังบ้านของยายเมียนและสภาพที่เจอก็เป็นไปตามที่ก่ำเล่าหมดทุกอย่าง แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ที่ยังไม่เคยบอกใครก่ำไม่กล้าเล่าเรื่องที่โดนผียายเมียนหลอกเพราะว่ากลัวชาวบ้านจะรุมว่าที่เคยไปสาปแช่งยายเมียนเอาไว้ เลยไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟัง จากนั้นผู้ใหญ่บ้านเลยตัดสินใจไปนิมนต์หลวงพ่อมาทำพิธีและก็เผายายเมียนพร้อมกับบ้านของแกในวันนั้นเลย วันเวลาผ่านไปแต่นั่นมันก็ไม่ทำให้ก่ำลืมเรื่องนี้ได้รู้สึกผิดเรื่องที่เคยสาปแช่งยายเมียนเอาไว้จึงตัดสินใจบวชเป็นพระเพื่อชดใช้กรรม และก็ไม่ได้สึกออกมาอีกเลย พ่อหลวงพ่อเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังจนจบ ผมมีความแปลกใจสงสัยจึงถามว่า หลวงพ่อครับ ถ้าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องจริง คนที่ชื่อกำเขาบวชอยู่ที่วัดนี้หรือเปล่าครับ หลวงพ่อได้บอกกับผมว่าให้ผมลองนึกดีๆว่าเรื่องนี้ ตัวของไอ้กำเองมันไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครเลยว่าเขาไปเจอผีของยายเมียน ก่อนที่จะกลายเป็นศพ แล้วผมเองใช่ไหม ที่เป็นคนรู้เรื่องนี้เป็นคนแรกว่ากำเป็นคนเจอผียายเมียน ท่านลองคิดว่ากำจะอยู่ที่วัดไหนกันล่ะ สิ้นคำพูดของหลวงพ่อผมถึงกับอึ้งพูดอะไรไม่ออก จากนั้นก็กลับกุฏิ หลวงพ่อพูดกับผมเอาไว้ว่า จำเอาไว้นะท่าน คำพูดของคนมันสำคัญมาก เปรียบเหมือนดาบสองคมพูดดีก็มีคนชื่นชมพูดไม่ดีมันก็กลับทิ่มแทงตนเองไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ดี ดังนั้นท่านจะพูดอะไรออกไปให้คิดก่อนพูดเป็นดีที่สุด คำบางคำมันฆ่าคนได้นะท่าน จากนั้นหลวงพ่อก็เดินกลับกุฏิเข้าไปทิ้งให้ผมคิดตามคำพูดเหล่านั้นเพียงลำพัง ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องยายเมียนผมคิดว่าเราได้อะไรหลายๆอย่างกับเรื่องนี้นั่นก็คือคำพูดที่หลวงพ่อได้ทิ้งท้ายเอาไว้ จะพูดหรือจะว่าใครหยุดคิดสักนิดหนึ่งเพราะคำพูดบางคำที่พูดออกไปนั้นมันอาจจะย้อนกลับไปทำร้ายตนเองก็ได้ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมผมคิดว่าเรื่องนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับใครบางคนไม่มากก็น้อยละครับ สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆคนไหนชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้โปรดกดถูกใจกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ